สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รับกระเป๋ากับเพจโค้ชไปแล้วนะคะ หรือว่าสั่งจองไว้แล้วเนี่ยรอนิดนึงนะพี่จ๋าคนที่สั่งจองนะ วิธีการเปิดใช้กระเป๋าเคล็ดลับอย่างละเอียดเลยหนูจะแจ้งในคลิปนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ได้รับแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกเลยนะ คือรายละเอียดเนี่ยหนูจะบอกไปในกล่องนะคะ แล้วก็อัดคลิปบอกแบบนี้อีกทีนึงขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้ลูกค้าเปิดใช้นะคะ วันเกิดตัวเองอย่างเช่น พี่เกิดวันจันทร์อย่างกุ๊กไก่เนี่ยเกิดวันจันทร์ใช่ไหมก็จะเปิดใช้วันจันทร์นะคะเราก็จะเปิดวันจันทร์ และเวลาเนี่ยเวลาต้องเอาเวลาที่เราสะดวกได้เลย แต่ว่าขอก่อน6โมงเย็นนะคะ เป็นเวลาที่เราสะดวกได้เลย อย่างกุ๊กไก่ก็จะเปิดเวลา 11.29 นะคะ เกิดวันจันทร์ก็เปิดใช้วันจันทร์เนาะ และที่สำคัญก็คือเอาแบงค์นะคะ แบงค์ที่เราจะนำเป็นขวัญถุงในกระเป๋าเราเนี่ย เอามาไว้ในกระเป๋านะคะ อย่างกุ๊กไก่เองก็จะเป็นแบงค์พัน แล้วแต่เราจะกี่แบงค์ก็ได้แบงค์อะไรก็ได้นะคะ แล้วแบงค์นั้นห้ามเอาออกมาใช้นะคะ ต้องเป็นขวัญถุงให้ครบ 7 วันก่อนนะคะ ต้องเป็นขวัญถุงให้ครบ 7 วันก่อนถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ และที่สำคัญคือขั้นตอนนี้ต้องอธิษฐานจิตโค้ชจะบอกวิธีการแจ้งอย่างละเอียดคือการอธิษฐานจิตก็คือใช้จิตอธิษฐานจิตต้องมีกำลัง นึกถึงภาพแบงค์อะไรก็ได้ที่เราต้องการอย่างกุ๊กไก่เองนะ นึกถึงภาพปึกใหญ่ๆเลยค่ะ ปึกใหญ่ๆ แบบคือมันเต็มเป๋าเลย เอาเต็มเป๋าเลย เต็มเป๋าเลยนึกเยอะๆ อธิษฐานจิตแบบ แล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันต้องได้ ฉันคู่ควร ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ๆ แล้วเวลาอธิษฐานจิตนะคะ ให้เราแบบนึกภาพเรียบร้อยแล้วเนาะ ตบไปที่กระเป๋า3ครั้ง ทั้งหมดเป็น9ครั้งละ3 3 3นะคะ กูก็จะใช้คำว่ารวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงเงินเข้าเงินเข้าเงินเข้า <laughs> เดี๋ยวพูดดังๆให้ฟังแล้วกัน จะใช้3 3รอบรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงเงินเข้าเงินเข้าเงินเข้า แล้วก็ลูบหาตัว3รอบแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วปิดท้ายด้วยการสวดพระคาถาเงินล้านนะคะ จะกี่จบก็ได้3จบ9จบ5จบ11จบแล้วแต่ทุกคนที่สะดวกแล้วแต่เวลาทุกคนที่ต้องการจะสวดกี่จบก็ได้แต่สำหรับโค้ชเองโค้ชสวด9จบนะจ๊ะส่วนสีนะคะพี่จ๋าจะบอกว่าโอ้โหตอนแรกกูก็จะใช้สีนี้เหมือนกันสีนี้ก็สวยเนาะน้ำตาลทองสวยมากดูแพงดูหรูมากน้ำตาลทองก็ขายดีนะคะสีที่แบบแรงๆเลยนะสีแรงๆแล้วก็ เก็บได้ไวหนูแนะนำเป็นสีแดงเลยสีจริงๆสีแดงและอีกสีหนึ่งนะคะที่แบบว่าดึงดูดด้านของโชคลาภหนูนำสีม่วง คืออันเนี้ยถ้าเป็นกำไลมงคลปีเสียก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันหนูแนะนำเป็นสีม่วงเลยนะคะอันนี้จะดึงดูดด้านโชคลาภอะไรอย่างนี้พูดกระซิบกระซิบนะหรือดึงดูดด้านการเงินเข้าง่ายมากแล้วสวยมากด้านในใส่แบบใส่บัตรใส่เบิร์ดได้เยอะมากนะคะ ส่วนใครไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะกับสีอะไรนะคะอย่างสีนี้ก็คือความรุ่งเรืองทางด้านการเงิน รุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากนะคะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แบบว่าเข้าไม่หยุดเงินเข้าตลอดด้านหลังก็มีเหม่งตึงล็อกเงินด้วยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเหมาะกับสีไหนแจ้งวันของพี่ได้เลยนะคะหรือว่าสมมุติว่าพี่เกิดวันจันทร์ค่ะโค้ชพี่จะใช้สี ฟ้าน้ำทะเลได้ไหมคะได้เลยค่ะอยู่ที่ว่าพี่ชอบสีไหนเพราะทุกใบผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างกระเป๋าหนูเนี่ยอันนี้หนูใช้สีเทาปีนี้นะคะหนูจะมีแผ่นเห็นไหมมีแผ่นของหนูไว้แผ่นทอง อันนี้ตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะจะไม่มีก็ได้แต่ว่าแบบมีไงคือถ้าเอาละเอาให้สุดนะคะมีต้องมีให้สุดนะคะหนูก็จะพกแผ่นนี้ไว้แบบเรียกเงินเข้ากระเป๋าตลอดหมุนหมุนเข้าหมุนเข้าหมุนเข้าเข้าอย่างเดียวไม่มีออกนะคะอันนี้ก็ตามความเชื่อของหนูด้วยอ่ะใครอยากจะได้กระเป๋าใครอยากจะได้แผ่นทองอยากจะได้อะไรนะคะแจ้งวันเกิดพี่ได้เลยให้หนูเลือกสีให้ได้นะคะถ้าใครเลือกไม่ได้นะแต่ถ้าใครถูกชะตากับสีไหนสามารถใช้ได้ทุกสีอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่รับไปแล้วนะจ๊ะสีสวยไหมรีวิวให้หน่อยนะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่สั่งจองมาต้องขออภัยรอนิดนึงนะขายดีมากยอดพีคมากแม่ขอบคุณทุกยอดเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆเลยถ้าใครอยากได้จองได้เลยนะคะค่อยจ่ายจ้าขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย